อายุจนคือบ่ไปดูนะ ฟอกอาทิตย์ละสองเทื่อลุกยังบ่ได้
ฟอกนี่ได้บ่
ช่วงนี้
แล้วก็กินไผ่น้ำเข้าไป หลายๆมันจะเป็นรักษาได้ได้เพิ่นเล่า
อืม
ก็คือกินข้าวแล้วกันเนาะ
บอกมาเลยลุกบ่ได้เลย อืมก็เลยว่า ไม่ได้กินแบบที่คนกิน ตัวทุกครั้งที่ไป คือพอไปลุก
เออ ก็ลองเบิ่งแหละเลยว่าอยากกินบ่ได้บ่ เนาะ
เพราะว่ากินไม่ได้ไงมันมีแต่
เป็น
การงานนั่นแหละ ว่าหนูก็ตาย
เป็นเป็นคนที่เข้ามาดูบรรยากาศของ ร้านอาหารเจช่วงเทศกาลกินเจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ จังหวัดบึงกาฬจังหวัดที่เจ็ดสอง เป็นบรรยากาศในช่วงภาคบ่าย แล้วคงมีโอกาสนำเรียน ผู้ชมนะผู้ที่สนใจได้ ฟังข้อคิดเห็นของแต่ละคน ว่าคนมาช่วยงานร้านอาหาร อาหารเจ ได้มีโอกาสมานั่งกินเจ
แม่เพิ่นก็เอา
ความคิดเห็นยังไงบ้างกินเจมากี่ปีแล้วเหตุผลที่ตัดสินใจกินมีความเชื่อยังไงมีความศรัทธายังไง
เพิ่นก็เอาไปต้มให้หนูกิน แต่ว่าหนูก็เหี่ยวปกติเลย
หลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องราวสุขภาพ
เออ
เอ่อ ความเชื่อเรื่อง
ถ้าไปได้กินกันไปกับเป็น
บาปบุญคุณโทษก็มี
ตาลูกลูกเข้าหลาน
จ้ะ
บ้านกำมือ
ฟังที่ฟังฟังที่
กินไม่ให้กินไม่ได้ กินนี้แหละกินเยอะๆปลูกไว้ปลูกตรง แต่ยายแล้วปลูกไว้มันเทที่เห็นบอกยากปลูกตรงแบบแฟนแบบโบ
วันนี้ลุกได้ เมื่อวานไม่ได้ไปฟอกวันนี้กินได้
อืม
ถ้าไปฟอกละสามมือลุกไม่ได้ จ่ายแล้วเหรอหนูน่ะ
เออ
วันนี้ก็พูดอยู่หันแหละ
ตอนนี้ลูกก็ต้องอธิษฐานจิต
หนูก็เลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละพระอาจารย์แหละช่วยแหละพระโพธิสัตว์กวนอิมเนาะที่ช่วยแหละ ลูกก็อยากอยู่แล้วก็อยากทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เพราะว่าบุญเรามันเยอะ
อืม
เขาก็ต้องสำนึกที่บาปตลอดแล้วก็ขอบคุณเบื้องบนตลอด
แล้วที่นี่งานทำมาก็เยอะ ไป ไปอย่างนี้แหละ
ไปเลย
เราก็เลยว่าเวลาจะมีงานทำมาเนี่ยคุณหน่อยต้องนอนโรงพยาบาลก่อนสองมื้อแต่คุณหน่อยก็เลยว่าต่อไปเนี่ยคือจะบอกเขามานอนโรงพยาบาลได้ขาด
สำคัญสำคัญมันเป็น รถโซ่ไป
จะคุณนอนประหยัดเพราะคุณหน่อยกัน แต่ว่าแต่ว่าจะจะให้มาแล้วนอนโรงพยาบาลแล้วไม่ให้ไปงานทำงานคือไม่เอา
ใจ